เร็ว ต่อไปจะเป็นกิจกรรมวิ่งมาราธอนครับ ไปเลยไปแล้วไปแล้วไอ้ ตามเลยค่ะ ตามช้างน้อยเลยค่ะพุ่นไปแล้ว เห็นตะดากม้นเลี้ยวคิ้วเลี้ยวคิ้วไปอยู่พุ่นเอ้าเอ้า อ้วนไรก็สิแล่นบ่ได้ล่ะพุ่นเอ้า สวัสดีค่ะ โอ้โห มาดู ลูกอ่อน มิ่งโชว์อะไรเนาะนี่เนาะ โอ้ย ที่ไหนได้ คัน คันคักคันแน่เถอะเนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้แหละครับ จากโตดำๆเมี่ยมๆสภาพนี้เลยครับผม <laughs> เอาผ้าเฮ็ดเบิ้งผ้าเฮ็ดผ้าเฮ็ด ผ้าเฮ็ดผ้าเฮ็ด
หัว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  หัว หัวมันหัว
<laughs> จากอีหยังเนาะ สิให้กินหรือบ่ให้กินนี่ แต่เบิ้งเอาสินอนแล้ววันนี้ <laughs> กินนะครับ นมเม็ดนะครับพ่อนมเม็ดครับนมเม็ด เนื้อ
ครับครับก่อนครับก่อนครับครับไปดิ
ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านไป พอแล้ว เข้าบ้านยัง มิ่ง เสียเหงื่อหรือยัง ถ้าเสียเหงื่อเยอะแล้วเข้าบ้านไปพักผ่อน
มาดิ หมดแล้วกล้วยหมดแล้ว เหลือแต่นมเม็ด ให้เก็บอะไรดีน้อยเนาะ นี่มีก่อนเร็ว
ไก่ไก่
ไหน
ไก่ยางอยู่ทั้งเตียง
มีมา
มีมิ่งเก็บสายยางล่ะครับตอนนี้
เร็วเร็ว อันเร็วนี่เร็ว
โอ้ลมแรง
นี่เร็ว
ถ้าได้ยินเสียงลมแรงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
เก็บมาเก็บสูง เก็บสูง เก็บมาก่อนเก็บก่อน
<laughs>
เก็บ
เก็บไก่ครับ เก็บไก่ครับเก็บไก่ เนี่ย
เก็บมา มานี่เอานี่มาเอานี่ มา เก็บมา
ย้อนใส่หัวเจ้าของนี่ละ
เก็บ มา นี่มา
เอาไปเลยพ่อเอาไปเลยครับ รางวัลหลามาเลยครับ ต้องยื่นหมูยื่นแมวเอ้ยไม่ใช่ ต้องยื่นไก่ยื่นนมเม็ด พ่อเอาไก่ไป
เก็บสูง
นมเม็ดมาให้หลา
สูง
คุณแม่คือเศร้าสายยางอีกเนาะน่ะเนาะ
ไปครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนครับตามหน่อยตามหน่อยไม่รอเลยครับอีกนิดนึงนิดนึง ครับ
เนี่ย
เก็บสูงเก็บสูง มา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  มามา
โอ้
มานี่มา
คุณแม่เล่นสายยางแล้วพุ่น
มา มา
แน่น้อยน้อย
ไปเลยไปเลย ไป
ก๊อกสิหักกันนะบ่แม่นหยังเด้
เก็บสูงเก็บมา มา มามานี่มามา มา มา
บ่แม่นสิกินน้ำอีกบ่
เก็บมา เก็บมา เก็บมา
ไปเปิดน้ำให้อีกเนี่ยเป็นหยัง
เก็บมาเก็บสูง เก็บเก็บ
รางวัลลาพ่อรางวัลลาเลยครับ
เก็บสูงเก็บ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 นี่เก็บ เก็บ
คุณแม่ก็เล่นโยคะนะคะ
เก็บสูง
ยืดเส้นยืดสายจักหน่อยก่อนเพิ่นว่า
เก็บมาเก็บนี่เก็บก่อน เก็บ
คุณตาก็จะพาเดินออกกำลังกายทุกวันเสร็จแล้วก็จะมา
มาปล่อยปล่อย เก็บ
เนี่ยค่ะ
มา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 
ให้กินน้ำอาบน้ำอาบท่า ก่อนจะเข้า โรงช้างนะคะ อันนี้เป็นกิจวัตรประจำ วันของทุกวันนะคะ ไปละ อุ้ยคุณแม่ยังบ่ทันได้เข้าเลย คือให้ลาเขามาแล้วแต่พ่อ แม่ลาบ่ทันได้มาเลยได้นี่
เร็ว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  มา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  มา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  มาดิมามามา
มาจังไดคนขั้นอยู่เนาะเห็นบ่นั่น เหลี่ยมกะหายเบิดละล่ะ ไปพุ่นแม่ไม่เกาหลังใหญ่ๆพุ่นแม่
นี่เร็วนี่
เร็ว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 
นี่
ไม่เกาหลัง
มาดูนี่แม่ นี่ นี่ป้าเร็วหน่อยป้าป้าป้า ป้า ป้า ป้า
ไปละไปละไปละ
ครับก่อน ครับพี่ ครับ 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 ครับครับ มาเร็ว
ไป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 เร็วเร็วเร็ว ต่อไปจะเป็นกิจกรรมวิ่งมาราธอนครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป วิ่งออกกำลังกายยามเย็นครับผมไปแล้วไปแล้ว ตามเลยค่ะ ตามสร้างน้อยเลยค่ะพุ่นไปแล้ว เห็นตาดากม้นเลี้ยวคิ้วเลี้ยวคิ้วไปอยู่พุ่นเอ้าเอ้า แล่นได้แม่ อ้วนไรก็สิแล่นบ่ได้ล่ะพุ่นเอา แม่กับพ่อแม่เอาบัดนี้
โอ้เมื่อย
เมื่อยแล้ว
พักก่อนครับ
เอ๊ะ
เมื่อยเดี๋ยว
เมื่อย
เก็บสูง วิธีแรกเอาวิธีแรกเก็บก่อนเก็บก่อน
ฉลาดนะเราน่ะ เฮ็ดจังใดสิได้กินเพิ่นว่าเฮ็ดตัว
มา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  มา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 ที่มา ที่มา
ไก่แลกนมพ่อ เอาไก่แลกนมครับ
เก็บมาลูกเก็บมา เก็บสูงมา สูงสูง
โอ้
เก็บมาดิ
กล้วยมาให้กินเทียละเป็นเครือเด้อค่ะเด้อคุณแม่นี่
เก็บมามามา
กินกล้วยเทียละเครือ
เก็บมาขึ้นเก็บลูกเก็บ
คำเดียวเบิดว่าซั่น เอ้ย
ถูกต้อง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 ถูก เย็น
<laughs> สิเก็บของแหล
เก็บก่อน
กนมเด้อค่ะนี่
นี่มามา เอา
มันเหลี่ยมมันอันนี้
เก็บหมวกเก็บนี่เก็บเก็บ เก็บ เก็บสูงเก็บนี่เก็บ เก็บกันเก็บ เก็บสูง
เก็บได้บ่เอา
นี่มามา
เอาใส่หมวกให้พ่อน้ำลูก
นี่มานี่มา นี่มา
ใส่หมวกให้พ่อด้วยเร็วเร็วเร็วเอาใส่ใส่
เก็บสูงก่อนเก็บก่อนเก็บ นี่มามานี่มานี่ นี่นี่เก็บ เก็บมาเก็บ สูง
ไปเร็วเร็วเร็ว
นี่นะ
ไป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  <laughs>
เก็บก่อน เก็บสมุก เก็บเก็บ เก็บ นี่
เอาใส่เก็บแล้วก็ใส่ให้พร้อมต้นเนาะ
นี่สมุกเก็บ ใส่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 
ใส่ เอ้ยเอามาทำไมเอามา <laughs>
เก็บ เก็บ มานี่มา มานี่มาใส่พ่อแม่มาใส่ของกันอย่าง
เฮาอะไรก็อยากเท่คือกันเนาะหลายใส่หมวกครับ
มานี่
เอาไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเด้อบัดนี้เด้อ
เก็บก่อนเก็บ มามามานี่มานี่ ทำไม เก็บ เก็บ
โอ้ย
ให้เก็บเก็บ
เอากะจีนอนเก็บตัวเนาะเอาหัวมาบัดนี้เอาหัวมา <laughs> เอาหัวมา
มานี่สมมติมามา ใส่มาใส่โอ้ย
มิ่งสิใส่ให้ครับ
มามา
เอาใส่เอา
นี่มา นี่ทีนี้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 
<laughs> ไปแล้ว คุณแม่เข้าบ้านแล้ว โอ้
มานี่
เสียงเพิ่นผายล่มแหม่
ครับดิครับดิครับดิ
ครับ
เอา ไปเบิ้ง
ไปแล้วไปหาแม่อาดลาด <laughs> เข้าบ้านดีกว่าครับ เข้าบ้านแล้ว
ไป
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ
เจ็บหรือเปล่า
เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างทุกช่องค่ะ มาพบกับปิ้งใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
กูชาร์จเครื่องโผล่มา
เข้าบ้านแล้วเรียบร้อย